จะไปไหน พี่จะไปไหน
ไม่ได้ไปกัน
กินไม่ยัง ส่งนมให้หลานหน่อย
บ่เคยใจหายกับใครสักเตือ ถ้าเจ้า เป็นสาวเนียเหนือสุดของประเทศไทย บดเดียวเจียงไฮ้นี้ มีลิ้นจี่ มี ลำไย
ไหนมันอยู่ไหน ไหนไหนดูดิ
ไปเจ้าจะเลี้ยงลำไย สีชมพู
หนูชอบสีแดง
โอ้ยย
มาใหม่ ไปเดี๋ยวไปเสียบลูก เสียบมันก็เน่าสิ
ไม่เดียวไม่เดียวจะกินกลางคืนนี่แหละ ยาแก้เมื่อย
เย้
ไปเดี๋ยวไปเสียบลูก
จะป่าไป
เสียบมันก็เน่าสิ
แมงไรที่เคารพ
ไม่เดียวไม่เดียวจะกินกลางคืนนี่แหละ ยาแก้เมื่อย
ขอพรทุกคนทุกผู้ มีชีวิต
หกโมงแล้วไป
สุขสบายใจ
ไป
แต่เรามาใหม่มาใหม่ ไปหาหมอหาหมอก่อนยาหมด
เปิดปากมาสิ
บายบาย
ไปน้ำเพลิน
พ่อ
เอออันเนี้ยซื้อมาเมื่อกี้ ไก่สั่งหมดแล้ว
ไปซื้ออีกใหม่นะ
พ่อ
ไปเก็บไปซื้ออีกใหม่
กลับไหมบอกแล้ว
ไม่ต้องลงไป
เจ้าเป็นสาวเจียงไฮ้บ่เคยใจหายกับไผ สักเตือ ถ้าเจ้า
ยายไปแกะทำเอาไป
เออได้
ทองแท้
เหนือสุด
มันเม็ดเม็ดเล็กอย่าเอาอย่า มันเม็ดเม็ดเล็กอย่าเอาอย่าไม่
เจียงไฮ้นี้ มี
แต่ไปตอนเช้านะมันซื้อได้
มี ลำไย ถ้า น้องไปเจ้าจะเลี้ยงลำไย สีชม
ต้องต้องลวกเลย
ไป
อันนี้อย่าให้หายเนี่ย
เป็นอะไรนะ
แพงอ่ะ ซื้อมาเมื่อกี้มีนาฬิกาอันหนึ่งเท่าไหร่
น้องตุลอย่าไปแตะของเขา เออ น้องกันอย่าไป เนี่ยของเปิ้ลย่าจะไป
ก็อยากจะเอาของวางนี่มันได้เป็นยัง
เปิ้ลเขาบอกงูว่าสิ่งของเปิ้ลเป็นหยัง
ไปลงไปลงไป
เดี๋ยวของเขาพังเถอะแก้ว
อยากจะ เดี๋ยวยังไม่มา ยังไม่มาหนูจะได้ไปกินข้าว ฮะ เออไปอ่ะไปอ่ะ
ใช่มาเร็วกัน
เห็นมันมืดเนาะ
เนาะไม่มีนาฬิกาเนาะ
จะดูแล้ว เหลือดีกว่าขาด
พ่อมันก็ว่าจะถวายอยู่แล้วอยากให้ฟัง ยังไม่มาหนูจะได้ไปกินข้าว ฮะ เออไปอ่ะไปอ่ะ มานี่เนี่ย ไปกันเถอะไปกินข้าวกินอะไรไม่ต้องรอย่ามันนานอยู่ไม่รถอย่างเงี้ย อุดรธานีอยู่ไหน
แก้วไม่มีน้ำ
ฮะ
ตัวอะไรนะ
แค่อ๋อไปลงแค่ต่อน้ำ
เอามาแฝ
เป็นสาวเจียงไฮ้บ่เคยใจหายกับใครสักเตือ พระเจ้า เป็นสาวเหนือเหนือสุดของประเทศ
ตะเกียว่าจะโป๊กแต่กลายเป็น
มาเดียวเจียงไฮ้นี้ มีลิ้นจี
อ้าวส่องเลย
เอาซองเร็วๆจะเห็นไหม
ส่องตรงนี้
เออส่องไหมเห็นไหม ทีละคนเออยิ้มด้วยเวลาส่องอะยิ้มไปด้วย
เอาขึ้นบ้าน
โอ้แกบอกว่าผมซื้อให้หน่อย
ฮะ